กลับมาพบกับรายการ Software Park Channel ในช่วงที่ 2 นะครับผมก็วันนี้เรายังคุยอยู่กับทางคุณดนุพลสยามวรานะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท ice solution นะครับแน่นอนครับหลังจากที่เราแตะที่ ice solution เนี่ยแตกตัวออกจากทางสยามวราแล้วเราก็มาสร้างซอฟต์แวร์เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ของตัวเอง
ครับ
ขายให้คนทั่วไปไม่ใช่ขายเฉพาะสยามวราเนี่ยโอ้โหลูกค้าเข้ามาเนี่ยใช้มากมายก่ายกองเลย
ฮะ
แน่นอนเขาจำเราได้ว่า จุดหนึ่งก็คือเพราะว่าเราเป็นซอฟต์แวร์ Open Source ที่ค่อนข้างโดดเด่นมากเพราะทำมานานเลย
ครับ
เชี่ยวชาญมานานเลย
ก็ทำมานานฮะไม่รู้นานเกินไปหรือเปล่า
ครับ <laughs> ผมไม่นานนะครับ
เรา อาจจะเริ่มตั้งแต่ผิดจุดก็ได้เพราะว่าตอนที่ช่วงเริ่มเนี่ยยัง
<laughs> เขายังไม่ใช้กันเลย <laughs> ครับ
ไม่ค่อยใช้กันเสร็จแล้วพอเราเริ่มมาตอนนั้นก็เสือกกระสนจริงๆ แบบโอ้โหกว่าจะเริ่มตั้งคอได้กว่าคนจะยอมรับกว่าจะเริ่มยอมรับว่าเหนื่อยมาก
ครับ เหนื่อยเลยนะฮะ
นะแต่ว่าพอมาหลังๆเนี่ยทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่ขึ้นอะไรขึ้นทีมงานเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเขาก็เริ่มบริหารกันเองอะไรกันเองนะผมก็ถึงมีโอกาสได้มาคุยด้วยวันนี้
ครับครับ ครับครับ <laughs> ลำบากไหมตอนที่เอาซอฟต์แวร์
ครับ
Open Source พวกนี้มาใช้เพราะว่าเขาเองก็มีข้อจำกัดหรือว่ามี bug หรือว่ามีข้อกำหนดว่าการขาย license ต่อโน่นนี่จะเป็นยังไง
คือเวลาพูดถึง เอาซอฟต์แวร์ Open Source มาใช้เนี่ย
ครับ
มันมีข้อจำกัดอยู่ 2-3 อย่างก็คือเรื่อง perception ของคนหรือทัศนคติของคน
ครับ
คนจะรู้สึกว่าเวลา Open Source มาใช้เนี่ยนะ บริษัทไม่ยอมลงทุน
อืม
นะแต่ คนส่วนใหญ่ไม่มองว่า คุณกำลังอยู่ในบริษัทที่ฉลาดเลือก ถูกไหมฮะ
ครับ
การซื้อซอฟต์แวร์แพ็กเกจทั่วไปเป็นเรื่องง่าย
อืม อืม
ใครๆก็ซื้อได้
ใช่
นะถามว่าแล้วจุดเด่นของคุณในการเอาซอฟต์แวร์เข้ามาใช้คืออะไร นะเราก็เลยบอกว่าเราพยายามเปลี่ยน perception คนใหม่บอกว่าเวลา open source เข้ามาเนี่ย หลักการของมันก็คือคุณต้องใช้ให้ฉลาด
ครับ
คุณต้องรู้ว่าคุณใช้อะไร
อืม
คุณจะใช้แค่ไหน ไม่ใช่ซื้อคือสมมติว่าซอฟต์แวร์เขามีอยู่ 100%
ครับ
นะแล้วเราเอามาใช้เพียง 20% แต่เรากำลังจ่ายทั้ง100 นะผมบอกว่ามันไม่ใช่
อืมแต่ต้องซื้อทั้งร้อย เออ อืม
นะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเราอยากได้อะไร
ครับ
นะเหมือนกับเวลาซื้อรถอย่างเงี้ยนะเราจะซื้อรถเบนซ์เสมอ
อืม
นะซื้อรถ BM เสมอ
ครับ
แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าทำไมต้องเบนซ์ทำไมต้อง BM
อืม
ถูกไหมฮะในแง่เครื่องมันเป็นยังไงนะฮะเขานั่งเข้าไปแล้วเป็นยังไงรู้อย่างเดียวนั่งแล้วรู้สึกดูดี
ครับ อืม
ถูกไหมฮะแต่ว่าผมอยากให้เรามองลึกไปกว่านั้น ว่าแล้วผมเอาอะไรมาใช้
อืม
นะจากโจทย์นั้นเนี่ยมันก็เลยเริ่มเข้ามาแปลงนะโดยการบอกว่าซอฟต์แวร์ที่เราใช้เนี่ยมันต้องเป็นซอฟต์แวร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนจริงๆนะฮะ
อ่า ครับผม
งั้นเราถึง อยากจะเล่นในแง่ของการ เอาซอฟต์แวร์เนี่ยที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนนะในแต่ละกลุ่มเข้ามาใช้
อืม อืมอืม
อันนั้นเป็นเรื่องหลักเลย
ครับ
เราต้องรู้ว่าเขาอยากได้อะไรแล้วเราก็ตอบโจทย์ตรงนั้นนะ
อืม ครับ คราวนี้พอเราคุยถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแน่นอนซอฟต์แวร์ของเราออกมาก็หลากหลายพอสมควร
ฮะ
แต่วันนี้เนี่ยที่เราจะคุยเนี่ยขอเจาะลงเป็นเฉพาะของตัวที่โดดเด่นอย่างเช่น
ครับ
iCommerce ตัวนี้นี่
ครับ
ที่มาที่ไปของมันเป็นยังไงเราถึงทำพัฒนาตัวนี้ออกมา
โอเคคืออย่างที่เรียนตอนแรกนะฮะว่า
ครับ
ซอฟต์แวร์ iCommerce เนี่ยมันเริ่มจากระบบเล็กๆนะที่เป็นระบบออเดอร์
ครับ
นะครับคือ take order ผ่านเว็บเนี่ยหรือคือ
อืม
key order ผ่านเว็บเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
เราก็ทำมาเมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้ว
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เริ่มศึกษามากขึ้นนะแล้วก็มาดูว่าปัญหาที่เขาใช้กันจริงๆเขาใช้อะไรกัน เราก็มาพบว่าเอาตั้งแต่แรกเลยนะฮะ
ครับ
เวลาบริษัททำวางแผน วางแผนความต้องการสินค้า
อืม
นะฮะ ปัญหาของเขาคือเขาวางแผนความต้องการสินค้าเนี่ยก็คือแผนก marketing ก็ต้องบอกว่าผมอยากได้ product นั้นหรือผมอยากขาย product นั้นเท่านั้นเท่านี้
อ่า marketing ก็ต้องไป survey ลูกค้ามาว่าลูกค้าอยากได้แบบนี้แบบนี้นี้
ใช่ แล้วเสร็จแล้วเขาก็มากำหนดว่าproduct ตัวนี้ผมจะขาย1 ล้านบาทผมจะขาย
ครับ
product ตัวนี้ผมจะขาย50 ล้านบาทผมจะขายตัวนี้เท่านี้
ครับ
พอเราเอาทั้งหมดออกมารวมกันปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นยอดของบริษัท
อืม
ถูกไหมฮะเสร็จแล้วไอ้ภาพที่มันเป็นยอดรวมตรงนี้
ครับ
มันไม่เคยถูกแปลงลงมาสู่เป็นเป้าการขาย
อืม
ถูกไหมฮะ เพราะมันยากนะสมมติบริษัทที่มีสินค้าอยู่ประมาณ500
ครับ
item นะหรือประมาณ 1,000 item เนี่ย
ครับ
หรือ SKU เนี่ยนะครับการที่เขาจะบอกว่าแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละคนต้องขายเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม อืม
คนวางแผนก็วางไป
ซับซ้อนน่าดูเลยตรงนี้
ซับซ้อนมากเพราะไอ้คนวางแผนอยากจะวางแผนเท่าไหร่ก็วางไป
ครับ อืม
ไอ้คนขายอยากจะขายอะไรก็ขายไป
ครับ
แล้วมารู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ยสองตัวมันไม่สัมพันธ์กัน
อืม
ถูกไหมฮะ เราก็เลยจับประเด็น2ตัวนี้แล้วบอกว่าผมทำให้2ตัวนี้มันสัมพันธ์กันดีกว่า
ครับ
นะมันก็เลยเกิดเพิ่มเติมขึ้นมา3เรื่องใหญ่ เรื่องแรกก็คือการทำการวางแผนของแผนกการตลาด
อืม
อันที่2คือการวางแผนการขาย
ครับ
นะแล้วก็อันที่3คือการตั้งเป้าการขาย
อืม
มี3เรื่องก็คือ marketing forecast sales forecast แล้วก็ sales target
ครับ
นะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ๆเรื่องนึง
ครับ
นะที่เราใส่เพิ่มเข้าไป โจทย์ของเราเนี่ยที่เราใส่อันนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่า เมื่อการตลาดเขาวางแผนปุ๊บเนี่ยการตลาดเขาจะรู้ว่าเขาอยากจะผลักดันอะไรเข้าตลาด
อืม ครับ
ถูกไหมตลาดกำลังสนใจอะไรอยากจะเล่นยังไง นะเขาก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องการโฆษณา
คุณไง จับกระแสถูกรวมถึงก็จะไปสร้างกระแสต่อยังไงเออเออ
แต่กระแสถูก ถูก ไหมพอเขาเล่นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
ต้องผลักไปให้แผนกขายเนี่ยนะ
อ่ารับลูกเลย
ไป รับลูกไปถึงช่องทางถูกไหม
อ่าใช่
ที่พอไปถึงช่องทางเนี่ยปัญหาที่เจอก็คือว่า สมมติผมเป็นพนักงานขายนะผมเป็นพนักงานขายผมเดินเข้าไปหาลูกค้าเฮีย
ครับ
วันนี้เฮียซื้อตัวนี้หน่อยละกันถูกไหมฮะนั่นคือตัวที่พนักงานขายอยากขาย
อ่า ครับ
แต่ไม่ใช่ตัวที่บริษัทอยากให้พนักงานขาย
อ่า
มันต่างกันนะต่างกันนะ
คือ บางตัวเนี่ย sale ผลักตัวนี้เพราะว่าค่าคอมดีกว่า
ถูกนะก็มีปัญหาเรื่องค่าคอมถูกไหมซึ่งค่าคอมจะเป็นอีกเรื่องนึงซึ่งสำคัญมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แล้วก็ผลักตัวนี้ไปเรื่อยๆเออ ครับครับ เออโอ้ โห
นะแต่ว่า โจทย์ใหญ่คือทำยังไงที่จะทำให้เมื่อแผนก marketing บอกว่าเฮ้ยนายขายตัวนี้นะฮะ
อืม
ให้กับ ช่องทางของ you เนี่ย
ครับ
1 ล้านบาท
อืม
พนักงานขายก็ต้องไปผลักตรงนี้ให้ได้1 ล้านบาท
อ่า
ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะสัมพันธ์กันทั้งยวงเลย
ครับ
ที่ผ่านมาหลายบริษัทที่ใช้เนี่ยเขาใช้ Excel กัน
อ่า
พอใช้ Excel กันคนวางแผนก็วางด้วย Excel เวลาส่งมาถึงตรงนี้มันเป็นคนละเรื่องกันก็ต้องมานั่งทำใหม่
ครับ ใช่
โอ้โหเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนจริงๆ
อืม
นะเราก็เลยบอกอย่างนั้นผมทำตรงนี้ให้
ครับ
นะลากตั้งแต่ลงไปถึง sales target เลยนะเป็นพนักงานขายแต่ละคน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพนักงานขายแต่ละคนแต่ละคนเขาจะรู้เลยว่าเดือนนี้เขาต้องขายสินค้ากลุ่มไหน
โอ้โหมีกำหนดเป้าชัดเจนเลย
ชัดเจนมาก
ถือถ้าเป็นภาษาราชการก็ต้องบอกเป็น KPI เลย <laughs> ใช้ไม่ได้ตาม
KPI ถูก KPI
KPI ไม่ขายราคาตัวนี้
ถูก กราฟขึ้นกราฟขึ้นกราฟขึ้นมีกราฟขึ้น
ครับ
ทีนี้พอเราเริ่มใส่ตรงนี้เข้าไปมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหม
ครับ ครับ
แผนกขายเขาก็บอกเฮ้ยมัน work นะ
อืม
มันเริ่มสัมพันธ์กันละ
อืม
ทีนี้เราก็จับเอาเรื่องนี้ไปสัมพันธ์กับเรื่องของการ take order
ครับ
การ take order ก็ต้องสัมพันธ์กับเป้า
อืม
ถูกไหมเราก็จับสองเรื่องนี้มาผสมผสานกัน พอ take order เสร็จเราก็พบเอ๊ะเดี๋ยวนะ ในหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาผมจะพุ่งการขายให้เก่งเนี่ย
ครับ
ผมต้องมี 2-3 อย่างที่เล่น หนึ่งก็คือผมเดินไปหาลูกค้าคนนี้นะสมมติผมเดินไปหาลูกค้าคนนี้ผมต้องรู้ว่าลูกค้าคนนี้เขาเคยซื้ออะไร
อืม
ถูกไหมฮะแล้วสินค้าตัวไหนที่เขาไม่ได้ซื้อเรามาเป็นเวลา3เดือน
ครับ
นะฮะหรือ2เดือน3เดือน
มันมีเหตุผลอะไรยังไง
มันมีเหตุผลอะไรนะเพราะฉะนั้นไอ้ เครื่องมือของเราเนี่ย
ครับ
เมื่อพนักงานขายเดินไปถึงลูกค้าเครื่องมือของเราต้องบอกเขาได้
อ่า
เฮ้ยพนักงานขายเสนอตัวนี้ถูกไหมคุณมีอยู่10ตัวเนี่ยที่คุณลองเสนอดูเพราะลูกค้าเนี่ยไม่ได้ซื้อมา3เดือนแล้ว
คุณจะเจอ ครับ อืม อืม
ถูกไหมหรือเราบอกว่าพนักงานขายคุณขายตัวนี้สิบริษัทอยากจะขายนะเพราะมีโปรโมชั่น
อืม อืม อืม
เราก็เลยใส่เรื่องโปรโมชั่นเข้าไปอีกตัวหนึ่ง
อืม
นะพอเราใส่โปรโมชั่นเข้าไปปุ๊บเนี่ยโหจากวันแรกนะที่การออกโปรโมชั่นบริษัทเนี่ยเรากำลังพูดถึงการออกประมาณ 5-8 โปรโมชั่นหรือ10โปรโมชั่นเนี่ย
ครับ
พนักงานขายก็มึนไปหมดละ
อ่า
ถูกไหมฮะ
จำไม่ได้หรอกครับ
จำไม่ได้หรอกครับเพราะว่าไปถึงลูกค้าปุ๊บผมจะเสนอโปรโมชั่นตัวไหน
อืม อ่า
และโปรโมชั่นมันก็มีเอาตัวนั้นผสมตัวนี้เอาตัวนี้ไปบวกกับตัวนั้นถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็เอาอย่างนี้ ผมก็ทำระบบโปรโมชั่นขึ้นมาตัวหนึ่งเล่นเลย
อืม อืม
นะก็เล่น ปรากฏว่าแผนก marketing เนี่ย จาก 5-8 โปรโมชั่นเนี่ยเล่นขึ้นไปถึง ประมาณ 500-600 โปรโมชั่น
อุ้ย
นะฮะ
ผสมกัน
ผสมหมดเลย
โอ้
พอ 500-600 ปั๊บเนี่ยมันทำให้เขามีลูกเล่นใช่ไหมพนักงานขายเดินไปหาลูกค้าเนี่ยเขาเล่นเลย
ครับ ใช่ใช่ คือมีความยืดหยุ่น
ใช่
สูงมากเลยในการที่จะแบบลูกค้าจะปรับโปรโมชั่นตามลูกค้ายังไงอะไรยังไง
ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นคือมันทำให้มันเกิดเปลี่ยนวิธีคิดการจัดรายการใหม่หมดเลย
ครับ
ถูกไหมพอเปลี่ยนวิธีคิดการจัดรายการเนี่ยมันก็ทำให้รายการตรงกับลูกค้ามากขึ้น
เออ
แล้วท้ายที่สุดเมื่อผมออกการจัดรายการขึ้นมาเสร็จแล้ว
ครับ
ผมสามารถวัดได้ว่าโปรโมชั่นประเภทไหนที่ work ไม่
work ไม่ work
work
เออแปลว่าแต่ละร้านแต่ละรายเนี่ยแต่ละลูกค้าเราเนี่ยโปรโมชั่นอาจจะไม่เหมือนรายอื่นก็ได้
เพราะผม อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
โอ้โหแล้ว
มันต้องแล้วแต่เขาด้วยถูกไหมลูกค้าคนนี้ประเภทไหนหรือลูกค้าคนนี้เขาเน้นขายอะไร
ครับ อ่า ครับ
เราควรจะเสนออะไรที่ตรงกับลูกค้าคนนี้
อ่า
ถูกไหมตลาดกลุ่มนี้เป็นยังไงเราควรจะเสนออะไรเข้าไปหาเขา
ครับ
อันนี้ต่างหากที่ทำให้ มันทำให้ซอฟต์แวร์ตัวนี้มันสนุก
มันกระจายกันได้ขนาดนั้นเลยนะเราแค่ตั้งหลักๆแค่สี่ห้าตัวแล้วมันกระจายออก
ใช่ คือมันก็ทำให้แผนก marketing เนี่ยเขามีลูกเล่นได้
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นผมจะออกสินค้าใหม่ตัวหนึ่ง
ครับ
ผมก็บอกว่าถ้าผมจะออกสินค้าใหม่ตัวนี้ผมเอาตัวนี้กับตัวนี้มาผสมกันแล้วก็บวกสินค้าใหม่ตัวหนึ่ง
อ่า ครับ
ถูกไหมแล้วจัดเป็นโปรโมชั่นพิเศษแถมแพ็คแถมอะไรเงี้ย
อืม ครับ
นะแล้วก็เอาเข้าไปซึ่งเมื่อก่อนจะทำเรื่องพวกนี้เนี่ยยากมาก
อืม
ถูกไหมเพราะ ผมจะรู้ได้ไงผมจัดโปรโมชั่นเสร็จแล้วเนี่ยผมกำไรหรือขาดทุนเพราะบางทีจัดเสร็จปุ๊บผมต้อง
ครับ ครับ
หายไปถูกไหมฮะ
อ่า เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อโอ้โหกำลังสนุกเลยเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับช่วงที่3นะครับเรากลับมาดูกันต่อว่า
ได้
ฟีเจอร์และลูกเล่นหลักๆเนี่ยมันจะสนุกอย่างที่คุณดนุพลว่าขนาดไหนยังไงครับช่วง3พบกันครับ